วันนี้ตั๊กจะมาทำลาบหมูค่ะทุกคน หมูก็ซื้อมาจากตลาดสดเมื่อวันก่อนนะคะ ซื้อมาทำผัดกะเพรานะคะ ตอนแรกก็ว่าจะเก็บไว้ทำแกงอ่อมนั่นแหละนะคะ ทีนี้แบบมันง่ายดีนะคะ ลาบหมูนะคะ ตั๊กก็เลยตัดสินใจทำลาบก่อนนะคะ หมูก็เหลือแค่นี้แหละนะคะ ตั๊กก็จะเอามาหั่นให้มันเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ แล้วค่อยสับให้ละเอียดเลยนะคะ ทีนี้ตั๊กก็จะเอาไปลวกน้ำนะคะ อันนี้ก็ตั้งน้ำไว้ประมาณสองนาทีนะคะ ก็ลวกให้สุกเลยนะคะ เมนูนี้ก็คือไม่ได้ทำกินตั้งนานแล้วนะคะ ตอนนี้เนื้อหมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ตั๊กก็จะตักใส่กะละมัง โอ๊ย พูดผิดนะคะ มันแบบจะบอกว่าเป็นชามก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็ใหญ่ก็เลยเรียกว่ากะละมังนะคะ ตอนนี้หมูเราก็สุกดีแล้วนะคะ ทีนี้ตั๊กก็จะไปเตรียมผักนะคะ จะมีต้นหอมผักชีล้อมแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ ตั๊กก็จะล้างออกให้สะอาดเลยนะคะ อันนี้ซื้อมาได้สองวันเองนะคะ มันจะเน่าแล้วนะคะ ตั๊กก็จะเด็ดใบที่มันใช้ไม่ได้ออกนะคะ ก็จะใส่ไปทั้งหมดนี้เลยนะคะ จะได้อร่อยนะคะ อันนี้ก็คือน้ำแรกนะคะ ตั๊กก็จะล้างอีกน้ำหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็เอามาหั่นค่ะทุกคน ล้างออกก็เหลือแค่นี้เองนะคะ เหลือนิดเดียวเองนะคะ หั่นทั้งหมดนี้แหละนะคะ ตั๊กก็จะเอาใส่ในชามเลยนะคะ ตั๊กก็จะเอาต้นหอมใส่ด้วยนะคะ หัวหอมค่ะทุกคน ใส่ไปสักห้าหกหัวนะคะ อันนี้ผักกับแกล้มของเราก็จะมีแบบถั่วพูด้วยนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะเอาหนึ่งถุงนั่นแหละนะคะ หาซื้อยาก ตั๊กก็เลยบอกพี่เขาว่าเอาเพิ่มมาอีกสองถุงนะคะ ตั๊กชอบกินมากๆเลยนะคะ ถั่วพูแล้วก็มีมะเขือด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรนะทุกคนที่เป็นสีแดงๆเขาเรียกว่าเรดิสหรือเปล่านะคะ ตอนแรกก็กะจะใส่หั่นใส่สักห้าหกหัวหั่นใส่ทั้งหมดนี้แหละนะคะ ตอนหั่นหัวแรกนะคะ ทุกคนน้ำตาตักไหลนะคะ ก็เลยหั่นใส่แค่สองหัวเองนะคะ ใส่แค่นี้ก็พอนะคะ เพราะว่าน้องออโต้เขาไม่ชอบกินผักนะคะ ตักก็จะแบบกินกับแก้มเอานะคะ นี่เราก็หั่นใส่รวมกันไปทีเดียวเลย ทีนี้ก็จะมาปรุงนะคะ ก็จะมีข้าวคั่วผงชูรสน้ำปลาแค่นี้นะคะ ก็จะคนๆก่อนนะคะ ให้แบบเครื่องปรุงกับเนื้อหมูมันเข้ากันดี ตักก็จะใส่พริกป่นไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้น้องออโต้ชิมก่อนนะคะ พอให้เขาชิมแล้วเขาก็บอกว่าอร่อยนะคะ ตั๊กก็จะแบ่งให้เขาอีกจานหนึ่งนะคะ แบ่งแยกให้น้องออโต้กินต่างหากนะคะ แล้วตั๊กก็จะใส่พริกป่นเพิ่มอีกนะคะ น้องออโต้จะได้ไม่เผ็ดนะคะ ตาสีสันของน้องออโต้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เขากินหมดเลยนะคะ ของตั๊กก็จะมีสีแดงเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็ใส่เพิ่มไปสองช้อนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาล้างผักกินกับแก้มเลยนะคะ ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาใส่เป็นอะไรนะทุกคน ภาษาอีสานเขาเอ่ยว่าผ้าขาวนะนะ ภาคอีสานเขาก็จะใส่แบบนี้นะคะ ลูกอันนี้เขาไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร ตั๊กก็ลืมชื่อนะคะ เรียกยากเหลือเกินนะคะ ตั๊กก็เรียกแต่ลูกสีแดงๆนะคะ มีมะเขือด้วยนะคะ มีถั่วพูด้วยนะคะ มะเขือตั๊กก็จะล้างกินประมาณห้าลูกนะคะ ผักมันเยอะแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาเทใส่จานกินกันเลยนะคะ หน้าตาออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ่ายรูปเก็บไว้นิดนึงนะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ อร่อยแซ่บเวอร์เลยค่ะ